มาดูผลงานเจ้าหน้าที่ที่กลางดึกไปรื้อโพงพาง 159 ปาก เพราะว่าขวางทางการเดินเรือบริเวณปากร่องน้ำทะเลสาบสงขลา ขณะที่ชาวประมงเอาเรือมาขับไล่และด่าเจ้าหน้าที่ด้วยถ้อยคำหยาบคายค่ะ นี่แหละค่ะเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมากลุ่มชาวประมงโพงพางในทะเลสาบสงขลานำเรือหางยาวหลายลำมาขับไล่เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานที่สนธิกำลังลุยรื้อโพงพาง 13 แถว 159 ปากที่ขวางทางเดินเรือบริเวณปากร่องน้ำทะเลสาบสงขลาตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายโชตินรินทร์เกิดสมเจ้าหน้าที่ใช้ความอดทนต่อการยั่วยุจากคำด่าทอของชาวประมงเข้าไปตัดเชือกที่ผูกติดเสาโพงพางแล้วก็ตัดอวนตะข่ายใต้น้ำจากนั้นให้ทหารเรือใช้เรือหลวงผูกเชือกลากถอนเสาโพงพางแต่ละต้นนำขึ้นเรือยึดเป็นของกลางเช้าวันนี้กลุ่มชาวประมงโพงพางไปชุมนุมปิดถนนทางเข้าออกท่าเทียบเรือน้ำลึกสงขลาทำให้รถบรรทุกสินค้าได้รับความเดือดร้อนชาวประมงเรียกร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและบริษัทเอกชนที่อ้างว่าเดือดร้อนจากโพงพางจนเดินเรือไม่ได้มาเจรจากันแบบนี้ถือว่าเจ้าหน้าที่รื้อถอนเครื่องมือทำมาหากินของชาวบ้านมันทำเกินกว่าเหตุซึ่งล่าสุดยุติการชุมนุมแล้วเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ